นอกจากจะมียอดเขาสูงสุดของโลกแล้ว เนปาลยังมีสิ่งติดอันดับโลกอีกอย่าง นั่นคือความยากจน ความยากจนทำให้ชาวเนปาลจำนวนไม่น้อยตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ ทั้งการค้าประเวณี การบังคับใช้แรงงานและการค้าอวัยวะ อวัยวะยอดนิยมคือไต ตลาดรับซื้อไตอยู่ไม่ไกลนัก เป็นเพื่อนบ้านติดกันอย่างอินเดีย อินเดียเป็นจุดหมายปลายทางของเครือข่ายซื้อขายอวัยวะในเนปาลด้วยสองสาเหตุ สาเหตุแรกคือกฎหมายการบริจาคอวัยวะที่แตกต่างกัน กฎหมายเนปาลระบุว่าผู้บริจาคไตจะต้องเป็นญาติกับผู้รับบริจาค และการปลูกถ่ายอวัยวะในแต่กรณีต้องได้รับการอนุญาตจากรัฐเท่านั้นไม่ใช่โรงพยาบาล แต่ที่อินเดียโรงพยาบาลใดก็ตามที่ทำการปลูกถ่ายอวัยวะมากกว่า ยี่สิบห้า ครั้งต่อปีโรงพยาบาลนั้นสามารถมีคณะกรรมการที่อนุมัติให้มีการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะได้ทันที ทูโล ช่างตีมีดชาวเนปาลวัย ห้าสิบสาม ปีมีไตเพียงข้างเดียว ส่วนอีกข้างถูกขายแลกเงินจำนวนหนึ่งเพื่อนำมาสร้างครอบครัว
मैले दुःखको लागि बहिनी होइन, अब भनौँ घर परिवार त्यतिखेर थिएन, म आवारा भयो होइन। अब भनौँ आफ्नो भन्ने कोही पनि थिएनन् होइन। अनि त्यहाँबाट मैले यो व्यवहार गरेर मैले आफ्नो दुःख गरेर बसेँ भयो भने मलाई पीडा छैन बहिनी, छैन। म सबै देखाइदिन्छु मेरो बहिनीलाई, म देखाइदिन्छु माथि घर गएर सबै देखाइदिन्छु, तर पीडा छैन। भाउजू रहेछ होइन, तपाईँ दिदी भन्नुहुन्छ होइन, दिदी रहेछ। दिदीलाई बिहे गरिसकेपछि हाम्रो जिन्दगी नै अर्को भयो कि नौलो नौलो संसार।
เครือข่ายซื้อขายไตจะทำงานกันอย่างเป็นระบบ เมื่อรับออเดอร์แล้วนายหน้าก็จะออกตระเวนหาสินค้า ตกลงซื้อขายกันแล้วก็จะมีบริการรับเจ้าของไตไปโรงพยาบาล ตัดไตออกและพากลับไปส่งบ้าน นายหน้าเข้ามาหาทูโลถึงบ้าน ข้อเสนอเป็นเงิน เจ็ดหมื่น รูปีเนปาล หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แลกกับไตหนึ่งข้าง ทูโลรู้ว่าเขาจะได้เงินก้อนใหญ่ทันที ไตหายไปหนึ่งข้าง แต่เขาก็จะยังมีชีวิตอยู่เขาถูกพาข้ามชายแดนไปโรงพยาบาลในเมืองเชนไนประเทศอินเดียอย่างง่ายดาย เนื่องจากเนปาลและอินเดียเข้าออกประเทศได้โดยไม่ต้องใช้วีซ่า ในเอกสารระบุว่าเขาเป็นลูกชายของผู้ป่วยที่ต้องการไตใหม่ การตรวจสอบข้อมูลในอินเดียเป็นไปอย่างหละหลวม การผ่าตัดจึงเกิดขึ้นและดำเนินไปอย่างรวดเร็ว
त्यो हस्पिटल त कहाँ लग्यो कहाँ भने थाहा नै छैन। बेलुका लिएर गएँ, बेलुका लगेपछि सुटिङ गरिदिइहाल्यो। सुटिङ गरेपछि त म त बेहोस भएँ, मुत्न पनि जान सकेन मैले, टोइलेट जानु।
อินเดียมีความต้องการไตราว สองแสน ชิ้นต่อปี เนปาลมีคนยากจนมากมายที่ยอมขายไต อุปสงค์และอุปทานตรงกัน ขั้นตอนสะดวกง่ายดายรวดเร็ว ทำให้ธุรกิจซื้อขายไตเฟื่องฟู
Many more uh, kidney patients from all over the world came to the uh, Indian city. And you, you know, Nepal and India um, have a um, treaty, in nineteen fifty treaties, uh, which uh, allow to, uh, without passport, they can go uh, in, in India or Nepal. So uh, the uh, brokers and criminals, uh, you know, develop a layer, develop a layer of uh, uh, tra- criminals uh, to, to um, uh, you know, traffic for the organ trafficking.
So you still can work, like can do it normally.
uh no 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 money no money
Mm-hmm.
भने के भन्ने भने होइन, छोरालाई थाहा भए पनि मेरो बुवा यस्तो भनेर उसले मेरो बुवा भनेर मलाई कमजोरी उसले मलाई ऊ गरेको छैन कि।
भनेपछि छोरालाई थाहा छ।
सबैलाई थाहा छ मलाई, घरको परिवारलाई। तर यो गाउँलेलाई म कसैलाई थाहा छैन बहिनी।
นายหน้าไม่ใช่คนอื่นไกลเป็นชาวเนปาลด้วยกันหรือบางทีก็เป็นคนในหมู่บ้านที่เห็นช่องทางการทำเงิน
म अब पैसा नभएर होइन, मेरो जग्गा जमिन पनि छैन। अनि जग्गा जमिन त पहिले दाइहरूले बेचेर खाइदिए, म इन्डियामा थिएँ। अनि पैसा नभएको कारण म आफै बेच्न गएको पहिला। मेरो नमिलेर चाहिँ अनिखेरि म फर्केर आएर अनि थाहा भएको। मेरो नमिलेपछि अनि गाउँमा गएर मेरो मिलेन, तिमीहरू जाने भए जा भने त्यो अफिस लगेर देखाइदिएँ।
ไตของชาวเนปาลที่ซื้อขายกันที่อินเดียราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น รูปีเนปาลหรือประมาณ สี่หมื่นสองพัน บาท นายหน้าจะได้ส่วนแบ่งจากการแนะนำผู้ขายไตให้ขบวนการในราคา ห้าพัน รูปี ขบวนการซื้อไตมักโน้มน้าวหรือล่อลวงคนยากจนที่อาศัยอยู่ไม่ไกลจากกาฐมาณฑุเพราะสะดวกต่อการพาไปยังเชนไนหรือนิวเดลี คาเฟรชุมชนยากจนบนภูเขาใกล้กาฐมาณฑุมีคนขายไตถึงราวหนึ่งร้อยห้าสิบคนต่อปี นิโรธชายหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเหลือไตอยู่ข้างเดียวเช่นเดียวกัน หกปีก่อนนิโรธขายไตเพื่อนำเงินก้อนมาสานฝันการเป็นนักร้อง แต่ฝันสลายเพราะนายหน้าจ่ายเงินให้ไม่ครบ นอกจากนั้นร่างกายยังไม่เหมือนเดิมต้องต่อสายสวนปัสสาวะและขาสองข้างเป็นอัมพาต
समस्या जस्तो भन्दा पनि अब पहिला नर्मली मान्छेको अब एकचोटि पिसाब फेर्दाखेरि भनौँ न लगभग अब डेढ सयदेखि लिएर दुई दुई सय तिन सय एमएलसम्म पुरा भारी लाग्यो होला, चार पाँच घन्टाको अन्तरमा फेर्न पर्दा त्यसरी आउँथ्यो नि। अब हामीले त अहिले पचास एमएल सय एमएल भन्दा आउँदैन क्या। त्यस्तोको प्रब्लमले अनि अब स्पेसिटी बढेर भित्रभित्र कडापन आफसे आफ बढेर खुट्टामा ऊ भयो भने नि प्रेस परेर यस्तो खोक्यो भने नि पिसाब क्लाइम्ब गर्न सकिन्न क्या, अनि त्यसले गर्दा जान्छ।
การซื้อขายอวัยวะในเนปาลนั้นถือว่าผิดทั้งผู้ซื้อและผู้ขายทำให้บางคนไม่กล้าไปแจ้งหรือขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เมื่อพวกเขาถูกหลอก
The confusion among the uh, law enforcement agency is uh, prime to address um, organ trafficking issues in Nepal. You know, only seven cases are registered in uh, police and also in court, and also uh, there are, there are no any uh, initiation by the government. How they came uh, to law enforcement agency and uh, you know uh, accused perpetrator.
การขายไตแพร่หลายมากขึ้นในเนปาลตามสภาพความยากจนของผู้คน และยังพุ่งสูงขึ้นหลังจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันสิบห้า ซึ่งทำลายบ้านเรือนและทรัพย์สินไปเป็นจำนวนมาก คนที่จนอยู่แล้วยิ่งจนกว่าเดิม ทางเลือกหนึ่งในการต่อชีวิตคือการขายไต อีกสาเหตุคือถูกหลอกลวง บางรายถูกหลอกว่าเป็นเพียงอวัยวะชิ้นเล็กๆเท่านั้นบ้าง หรือสามารถงอกใหม่ได้บ้าง ไม่มีการพูดถึงความเสี่ยงและผลกระทบหลังการผ่าตัด
ए अब उसले भन्यो यस्तै अब किडनीकै काम भन्यो, त्यसले त्यस्तो सबैले गरे हुन्छ, केही पनि हुँदैन, अझ कसै कसैले त पलाएर पनि आउँछ भनिदिने, त्यस्तो केही पनि हुँदैन, हेर काम गर्न पनि सकिहालिन्छ, यस्तो केही नै हुँदैन, हामी अरू अरूलाई त केही भएको छैन, यस्तो यस्तो भनिदिने। अनि त्यस्तोबाट
Sometimes we have found that wrong information being given. You donate kidney, the kidney will grow. But these people do not come to us. We are here, but these people, they do not ask us. So we have to go to the community, tell these people that keep your valuable kidney with yourself.
แม้การมีไตข้างเดียวจะยังมีชีวิตอยู่ได้ แต่การขาดความรู้ความเข้าใจและการดูแลตัวเองหลังการผ่าตัดทำให้เกิดปัญหาได้เช่นกัน สาเหตุหลักของการขายไตคือความยากจน บางคนอาจขายไตด้วยความเต็มใจ แต่หลายคนขายเพราะได้รับข้อมูลบิดเบือนจากนายหน้า ซ้ำยังถูกโกง พวกเขาไม่ใช่ผู้บริจาคหรือผู้ขายอวัยวะ แต่คือเหยื่อ
मेरो मन आज लैजा, मेरो मन आज यो भिडभन्दा धेरै पर।